นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี แถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี ถึงวาระสำคัญของรัฐบาล ก้าวผ่านสองวิกฤต เดินหน้าไปด้วยกันว่า ในห้วงเวลาที่ผ่านมาประเทศไทยก้าวผ่านสถานการณ์สำคัญสองประการ ได้เผชิญกับสถานการณ์ความรุนแรงบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชา ขณะนี้เหตุการณ์ปะทะบริเวณชายแดนได้สิ้นสุดลงแล้วเบื้องต้น และได้เริ่มเข้าสู่การเจรจาเพื่อแก้ไขปัญหานี้ร่วมกันผ่านการประชุม จี บี ซี ตามหลักสันติวิธี รัฐบาลขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักของทุกครอบครัวและประชาชนจังหวัดชายแดนที่ได้รับผลกระทบจะผนึกกำลังทุกภาคส่วนเพื่อชดเชยความสูญเสียต่อชีวิตทรัพย์สินและรายได้ของทุกคนที่ได้รับผลกระทบ คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติเงินเยียวยาให้แก่ครอบครัวทหารที่เสียชีวิตรวมรายละ สิบ ล้านบาทและครอบครัวประชาชนที่เสียชีวิตรายละ แปด ล้านบาท พร้อมแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบและวิเคราะห์ข่าวในสื่อสังคมออนไลน์เพื่อป้องกันข่าวปลอมมุ่งหมายจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศและความปลอดภัยของประชาชน
รัฐบาลขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักของครอบครัวทุกๆครอบครัวและพี่น้องประชาชนทุกท่านในจังหวัดชายแดนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ซึ่งแม้ว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นจะประเมินเป็นมูลค่ามิได้แต่รัฐบาลจะขอผนึกกำลังจากทุกภาคส่วนเพื่อชดเชยความสูญเสียต่อชีวิตทรัพย์สินและรายได้ของพี่น้องประชาชนทุกคนที่รับผลกระทบพร้อมทั้งได้แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบและวิเคราะห์ข่าวในสื่อสังคมออนไลน์เพื่อป้องกันข่าวปลอมที่มุ่งหมายจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศและความปลอดภัยของประชาชน
ส่วนอีกสถานการณ์สำคัญประเทศไทยต้องประสบกับมาตรการภาษีการค้าจากสหรัฐอเมริกา ยืนยันว่าได้ดำเนินการในเรื่องดังกล่าวอย่างรอบคอบและต่อเนื่อง ยึดหลักผลประโยชน์ของประเทศเป็นสำคัญ การที่สหรัฐประกาศอัตราภาษีร้อยละสิบเก้า สะท้อนความพยายามและผลจากการทำงานอย่างใกล้ชิดของรัฐบาลและผู้เกี่ยวข้องทุกคน ทำให้ไทยยังคงมีศักยภาพแข่งขันได้ในเวทีโลก และยังคงความได้เปรียบประเทศคู่แข่งในภูมิภาคถือเป็นโอกาสใหม่ในการเปิดประตูสู่การขยายตัวทางเศรษฐกิจโลก รัฐบาลทราบว่าการเปลี่ยนแปลงกติกาและโครงสร้างทางเศรษฐกิจใหม่ของโลก ทุกประเทศต้องมีการปรับตัว ดังนั้นจึงกำหนดมาตรการทางการเงิน และตั้งงบประมาณเพื่อสนับสนุนและรองรับการปรับตัวของผู้ประกอบการไทย เพื่อให้มั่นใจว่าทุกคนจะสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนี้ไปด้วยกันได้อย่างมั่นคงบทเรียนจากสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ได้เรียนรู้ว่าจะก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ จำเป็นต้องอาศัยความสามัคคีของชาวไทยทุกคน เพื่อเป็นพลังขับเคลื่อนก้าวไปสู่จุดมุ่งหมายเดียวกัน ในการสร้างประเทศไทยให้มีความสงบร่มเย็น และเพื่อประชาชนทุกคนได้อยู่ดีมีสุขโดยเร็ว วาสนาตระเกตรายงาน